เจียระไนพลอยหลากสี หลากหลายผ้าไหมเนื้อดี มากมีต้นยางใหญ่ สุดยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตา ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอยางสีสุราช 28 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2567 นี้ ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม ภายในงานพบกับคาราวานสินค้าราคาถูกมากมาย ทั้งของกินของใช้ สินค้าพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง สินค้าของฝาก สินค้าโอท็อป ไม้ดอกไม้ประดับ ร่วมกิจกรรมภายในงานมากมาย สนุกสนานไปกับสวนสนุกชุดใหญ่ และชมคอนเสิร์ตศิลปินดังมากมาย 28 พฤษภาคม สนุกสุดมันไปกับคอนเสิร์ต ราชินีรถแห่ ใบปอรัตยาเมืองย่าโม
เสียงคนลือ ทุกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบอกอีหยัง
30 พฤษภาคม เต็มอิ่มไปกับคอนเสิร์ตเทพบุตรสุดหล่อ เบียร์พร้อมพงษ์เต็มวง 1 มิถุนายน กลางวันร่วมชมการประกวดขบวนบั้งไฟสวยงามตระการตา การประกวดผาแดงนางไอ่จากทุกตำบลในเขตอำเภอยางสีสุราช กลางคืนสนุกสนานไปกับสุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำทำนองกาฬสินธุ์กาเต้นก้อน ศิลปินภูไทยวีรพงษ์วงศิลป์
ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนึ่งแน่นถึงแฟนเรื่อยมา ยังมีเมตตาศรัทธาหมอลำผู้ไทยหลายปีที่คอยเกื้อหนุนให้ความอบอุ่นขอบคุณทุกแรงใจแฟนเพลงใกล้ไกลแฟนเพลงใกล้
2 มิถุนายน ชมการจุดบั้งไฟขึ้นสูงชิงเงินรางวัล อย่าลืม อย่าพลาด ร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอยางสีสุราช 28 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2567 นี้ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม มาเอาบุญบ้านเฮานำกันเด้อพี่น้อง